ไหนไหน
อุ้มได้กะ
โอ้
ฮะ
เอากระเป๋าวางก่อนเนาะ
เออเอากระเป๋าวางกัน
พวกตัวอยู่ในนี่ แค่หัวใจนะมันโอ้ยท้องนี่
เลี้ยงหลานเอ๋
นี่เลี้ยงหลานอยู่
อ๋อ เลี้ยงหลาน
หลานน้อยปกป้อง
หลานน้อย
ห้องเพลงอย่างกอบหลาน
เออ
เพลงอย่าง
โอ้เพลงอย่างนี้ลูก
เอาลองเพลงสักเพลงหนึ่งดูอ่ะ
อื
เพลงยัง
มโอ้ห้องเพลงอย่างนี้ลูกยายก็ไปจ้างห้องอะ
ฉันรักคน
โอ้ว่าไปเลย ห้องของคนเฒ่านั่นไง
แม่นมัน
ลูกผมย้ายลูก
เที่ยวก็ไข่
เที่ยวคนเดินเนาะ
หี
หีออกหีออกนะฮะไม่ไปแต่งขาว
เม็ดอย่างแต่งอย่างแต่งขาวแต่งอย่าง
แต่งขาว แต่งหูโอ้แต่งหูนะแต่งหูแต่งขาว
แต่งหู
เออกี้โดนหลานดึงอย่าง
นี่หีเออดึงหีดึงแตดเออดึงหัวผม
แล้วหูอย่าง หูอย่าง
มันดึงผม
ดึงผม
ดึงผมกี้
ขายอย่าง
ขาย
เอ้ยขายขนมเออ
ขายขนม อ่ะขนม
เส้นอย่างก็
ไปแค่หน่อย
ฮะ
เส้นอย่างก็ตะกี้ดึงอย่างก็
ดึงหมอยดึงหมอยนะดึงหมอยยายเนี่ยดึงหมอยอือออมกำคนมีหอย
อะอย่าง
มีหอย เออมีหอยก่อนนะ
บ่มี
เนี่ยนั่นเอานี่อัน
ขนมเออเอาไปกินกะช่ำๆดิ
ซื้อกาแฟมาบอกว่าซื้อไม่มาขายห้องเนี้ย
อะอย่าง
กล่องหกร้อยขายอันห้าบาท
ขนม โอ้บ่ซื้อแล้วกล่องเป็นหกร้อยก่อน
ได้กำไรดูจะไปซื้อกัน
หกร้อยหรือว่าหกสิบ
โอ้จะซื้อมันได้จับได้
เออกล่องหกร้อยขายอันห้าบาทบ่ซื้อแล้วบ่ขายแล้ว
เดี๋ยวเราไปถามเขาครับผูกก่อน
เออเอากำไรกำลอกน่ะมาแล้วกะ
โอ้แต่เฮ้อนะถามแล้วผูกถามไหม
ว่าบ่ค่อยบ่มีอะกล่องหกร้อยนี่ขายห้าบาท
ก็กล้องโอ้ก็ เออเดี๋ยวก่อนนะกี่อันนะมันมันกล้องสีนั่นนะ
กล่องสี่อย่าง
ใสๆแล้วฝาสีกับบุ่งปักปักปักสีแดงมันปุ๊กสีแดงไง
อ๋อ ขอเซลมาลงบ่จิเอาแปงก็อย่าขายได้มันมีพวกบ่งพวกบ้วยตัวนั้นนะขายบ่จิได้
เออ เออ อืม
บ่จิเหมาะ
เนี่ย
ถ้าถูกกันมีส่งรวมกันเนาะ
ห้าสองสองห้า
เออ แล้วซื้ออย่างต่อ
เนี่ยห้าสองสองห้าไม่นี่ก็มีห้าแปดนี่ก็นี่
เลขใหม่ นี่ซื้อซื้อแล้วอีนี่
ซื้อแล้วเขามาขายแต่เจ้า
หวยก็แล้วเอาไปตะวันนี่นะ
ก็เขามาขายให้ก็เอาอ่ะเอาโจก้ให้เจ้า
โอ ซื้อเร็วแต่เร็วว่ะ
เนี่ยนั่นมาขายให้ก็ไปต้องเอา
เอ๊ะ ก็จำเป็นต้องซื้อต้องเอามันก็
ไอ้ เอาซื้ออันน้ำยาอันกินข้าวหล้ำกระป๋อง
ซื้ออย่าง เออยากินข้าวเหลาก็มาเอาน่ะ อยากกินข้าวหลำมันจิได้นะ ต้องได้สักหน่อย วันบ่สดชื่น
ตะกี้กินมาอันกี้น้อยนี่
เออ
จะลืมจะลืมแล้วเอ้ยว่าไงมึงงูงานไหนล่ะก็โตเฮ้ยมึงใส่หัวไปแกฮึฮัลโหลฮัลโหลนี่หนูฮัลโหลเนี่ยหนู
ลางงานไงเนี่ย
ว้าเขาโอ้นะ
ตกตัวเย็นเจี๊ยบ
ไอ้บอกมึงหนีหมอกมอกไอ้เนี่ยเฮ้ย
เอาจำดีๆ
ไอ้บอกไอ้ห่ามึงว่าโอ้ยต้นมันนี่
ได้เงินหมื่นเนี่ยเอาไปซื้ออย่างนี้
นาน
เออลงห้วยไปแล้วแตกเอ้ยเอ็งปักแตกนี่นะเอ็งปักก้นนี่
ปักหยัง ปักก้นเออ
เออเออ
เอ็นมันปักสอบปักก้นนะ
เออ เออ เออ
เออเออเออ
ปักก้นใหญ่บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝันดีครับเดี๋ยวพี่ปกป้องก็ไปนอนนะคะ
โอ้โหนะเดี๋ยวก็แก๊กเนี่ยมันแบบนี้อย่าง
มีอย่างของในกระเป๋า
เออก็ปิ้นลิ้นเนี่ยหอก่อนมีกันเหรอ
ไม่ได้กลับบ้านสักเตียแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
เอ็นอย่าง
เดี๋ยวหีเป็ดเอ้ยหีเป็ดนะ
เอ็นดาวเอ
มันทานให้มันหมาตั้งแต่นี่
เออ จีมาเตีย เอ็นดาว
เออเห็นเดาเอาไปว่าไปเดาได้สักคนอ่ะ
เอ
อืม
กะบ่มีดินสอเขียนกิ้วเอ
เอาไป
เอาทานเขียนกิ้วเอ
บ่
ฮะ
เอ็งสอกเกี่ยวกับมันส่ง
ถามเสื้อทานติ๊กติ๊กแก
เออไปดังไฟ
ดังไฟ
ดังไฟต้มน้ำเส้นเนาะ
อ๋อใจอย่างดัง
เจ๊หลัวทานนะก็
หลัวหลัวทานดัง <laughs> แล้วกิ้วนู้นใจอย่างเขียน
นี่สอเห็นกิ้วเขียนเอาอืม
ดินสอเขียนกิ้ว ผมนี่เซ็ตซอยหม้อเนาะ
โอ้หมอก็ต้องโตมาใส่ของจ้ะ
บ่มี ปกป้องนะกะหยอมหัว ปกป้องชอบหยอมหัว
แดดน้อย ว่าแล้วหุ้ยเนาะได้ไปไหนก้าวนี่
ใครมาฮะนะ
นะเอ้ยบอกมาอย่างนั้น
ใครมาฮั่น
ไอ้โจร
ฮะ
ไอ้โจรเออไอ้โจรไอ้เห็นโจรมันไอ้หันกันโจรมันหาในวงจรปิดละอืมแต่ว่ามันปกปักปังมามั่งมั่งมั่งมังอยู่
จนเออ บ่ถูกสักอย่าง ชีวิตนี่ เข้าบ้าน
เข้าบ้านไหนฮันว้าบ้านปุ๊บส่งเข้าบ้าน
อ้าวก็เข้าบ้านบรรยากาศจะเข้าบ้านในห้างแฮม
มันมันถามอย่างนั้นนะก็โอ้บดแก
เช็คของเรียบร้อยแล้วมันก็ในกระเป๋า มีอย่างคานอย่างเกินก็
เฮ้ยบอกไปตกโตนี่ตกโตนะ